สวัสดีครับอ้วนมาสวัสดียามบ่ายครับแม่แม่ทุกท่านและท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ เจ้าอ้วนเขาก็นอนสบายยามบ่ายเลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อเนื้อไก่แล้วก็ปลาทูนะคะมาตุนไว้ในตู้เย็นเพราะว่าอาหารเปียกเด็กๆตอนนี้ร่อยหรอแล้วนะคะ แม่ก็ต้องประหยัดนะคะเอามาขยำข้าวให้เขากินกัน เด็กๆเขาก็ชอบนะคะแต่มันก็สู้อาหารเปียกไม่ได้นะคะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมีสารอาหารมากกว่านะคะแต่ตอนนี้แม่ก็ต้องประหยัดเพราะว่าช่วงสิ้นเดือนแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหลายก็มามากมายนะคะ แล้วแม่ก็ไม่ได้มีรายได้ประจำทุกวันนะคะ นี่เด็กๆเขาก็นอนหลับตอนกลางวันกันสบายเลย แม่ก็เอา ผ้านวมผ้าห่มนะคะมาปูหลังตู้ให้เขาเพราะเขาชอบนอนที่สูงๆกันนะคะอันนี้นำโชค อันนี้แล้วก็น้องวันใหม่ ขึ้นไปนอนข้างบนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะนอนกันเรียบร้อยมีระเบียบ ค่ะท่านผู้ใหญ่ท่านใดนะคะถ้ามีจิตเมตตาอยากจะส่งอาหารเม็ดอาหารเปียกช่วยเด็กๆที่บ้านแม่ก็ได้นะคะแม่ก็จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เพราะว่าช่วงสิ้นเดือนนี้แม่ก็มีรายจ่ายเป็นก้อนต้องจ่ายหลายทางนะคะถ้าท่านผู้ใหญ่ท่านใดมีจิตเมตตาก็ส่งอาหารมาช่วยเด็กๆได้นะคะ ที่อยู่และ ไอ ดี ไลน์ แม่ก็อยู่ที่ล่างคลิปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวแม่จะพิมพ์ลงไปในนี้ให้ให้ท่านด้วยนะคะ เผื่อท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดมีจิตเมตตาอ้วนเอ้ยอ้วนนอนไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะอ้วนนะนะ เออเดี๋ยวแม่ไปซื้อมาขยำมาเข้าเย็นรอให้นะครับ อ้วนนอนท้องห้อยเลยนะคะแม่ต้องคอยดูตามท้องตามอะไรเขาเพราะว่าเขาจุดอับชื้นเขาเยอะเขาอ้วนนะคะ ใช่ไหมครับทองแท้ทองแท้ขอกราบขอบพระคุณครับ ทองแท้ขอบพระคุณด้วยครับขอผู้ใหญ่เมตตาผมด้วยครับแท้ ครับขอบพระคุณครับ